ชวนน้องแต่งงานก่อน เขายังไม่ได้ชวน
รออยู่
แล้วไปช่วยดูไมค์เปิดให้เท่ากันนะ
อันนี้ของเฟรม หัวจังพี่สาย
มือถือผมครับ เรือขึ้นคาน เกยท่า
โอ้โห
มาหยุดดี แต่ระหว่างทางตกแบบ ตกอะไรกันเนี่ย
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่า ไร จะครองโสดความสาวให้เน่าใจไว้คอยใครเล่า นา ประเดี๋ยวก็แก้เกินการ เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาตอนวัยชราย่อนยา แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้าม
ขอสนุกสนุกนะ เอาม่วนคักๆเลยนะ
อยากพูดอะไรคนดูลองพูดให้ฟังเลยนะ
ได้ยินไหมครูรักบอกอะไร
ครับผม
อยากเล่นอะไรคนดูขอเล่นให้ครูดูด้วย
ครับ
เกาขา
พี่แพรว พี่แพรวบอกว่าอย่าเกา พี่แพรว ไม่ถอดไว้หรือเปล่า
รักน้องจังนะ
มีเตือนเฟรม
ไปเตือนเฟรม
ก็มันเกาจริงๆเมื่อกี้เกาอีกแล้วเกาขา คันก็บอก
อ่ะโอเคพร้อม ขอเสียงให้พี่คชากับพี่เฟรมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่า ไร จะครองโสดความเศร้าให้เน่าใจไว้คอยใครเล่า นะ
ประเดี๋ยวก็แก้เกินกา เรือขึ้นทางเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาตอนวัยชราย่อนยา
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้เน่าใจไว้คอยใครเล่านะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาตอนวัยชราหย่อนยาน
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
มาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ไม่ได้เตรียมเลย
เอาไปแล้ว มีการเอาไปแล้ว ไม่เตรียมด้วย
เมื่อยกราม
ไม่มีในบท
มันมาเองก็ดีก็ดี สนุกดีสนุกดีแล้วทำให้คนดูรู้สึกคึกครื้น
ต้อง feel นี้
นะเอา feel อย่างนี้เพลงอย่างนี้มันต้องเรียกแขกแบบนี้แหละถูกต้องแล้วนะเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้แต่ท่านเมื่อกี้เนี่ยนะ
รูปร่าง รูปร่างใช่ไหมนี่รูปร่าง รูปร่างตรงนะ
เขาไม่รูปบน
ไม่ได้รูปแล้วรูปร่างแบบร่างดิ่งด้วยนะร่าง
ร่างดิ่ง
แรงอ่ะ
เกมมือ
จะร่างขนาดนั้นแล้วก็
ดีดีดีชอบสนุกดีนะแล้วก็พอถึงเวทีจริงก็เอาให้มันใหญ่กว่านี้ให้คนทั้งฮอลลุกขึ้นมาเต้นได้เหมือนคราวที่แล้วแล้วกันนะ พี่ปุ้มคะ
มันดีลูก
ทำไมไปว่าครูแนนอย่างนั้นนะลูก มันหย่อนยานอะไรอย่างเงี้ย
ผมมองขึ้นมาอีกครับ
พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้แกเจอฉันแน่
ไม่ไปบอกนอนขึ้นไปนู่นใช่ไหม
วอนซะละ วอนซะละ
นู่นเลยใช่ไหม
วอนซะละ
คือรักค่ะ รอดใช่ไหมแม่หนูรอดหนูรอดเข้ามาจากนี้ คือรักค่ะ
ไอ้นี่ลื้อหิ้งเลย นี่เล่นหม่อมแม่อย่างนี้เลย ก็ลดไอ้ท่า กระดึฟกระดึฟลงหน่อยอ่ะ
ถ้ากระดึบ
ไอ้ไม่ใช่ไอ้ตรงที่แบบว่าแต่งงานเธอน้องแล้วหันข้างเข้าไปแบบ
ไม่ใช่
ไม่ก็ได้
หูมันกระหน่ำไป นะแล้วมันดันหันข้างด้วยไง มัน เฟรมดันหันข้างให้คนดูเห็นด้วยไง
มันชัดอ่ะ
มันก็เลยยัดเยียดไปหน่อย
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่
นั่นแหละ
จะเห็นแบบ
มีอย่างนี้ตลอดเลยไหม ทำไมต้องเป็น
นะถ้าคือ ถ้ามันลดตรงนั้นไปมันก็จะดูน่ารักแบบไม่ต้องอธิบายให้เด็กฟังอ่ะ คือดูได้ทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยดีกว่า ไอ้หันไปเอ๊ะเขาเต้นท่าอย่างนี้แปลว่าอะไรครับแม่ อ๋อมันเป็นอาการของนกชนิดนึง ที่เวลามีสายลมมาแล้วมันจะดิ้น นะแต่ว่าก็สนุกดีสนุกดีคือ เฟรมบางคำมันไม่ต้องกลมเนียนก็ได้นะการออกเสียงมันยังดูหล่อๆไปแต่ว่าคชาก็ศาสตร์ต่อเนื่องมาตั้งแต่
เมียนานาชาติใช่
เมียนานาชาติแล้ว พอปรับโทนเนี้ยเสียงก็ใช่เลย
work ใช่
แล้วของเรามันเหมือนแบบยังติดความเป็นตัวเองมันยังมีความประคองหล่อๆนวลๆนุ่มๆอยู่ไปนิดนึง ถ้ามันสุดเดชแต่เสียงมันยังหล่ออยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่ ลองปรับมา คือไม่ต้องมาร้องแบนอย่างเขาทุกเพลงก็ได้มันก็จะมีความต่างแต่ว่าอย่างน้อยๆมันควรจะมีอะไรที่มันเป็นจุดร่วมกันเป็นระยะระยะบ้างสำหรับเรื่องการออกคำมันจะได้ชัดเท่าๆกัน ครับ
ขอบคุณครับ
คือท่ามันทะเลนแต่เสียงไม่ทะเลนนะเนาะ อ่ะพี่จุ๋มค่ะ
ดีค่ะสนุกดีคิดเองหมดเลยใช่ไหมลูก
คุณมีทานคุณตุ้ย
อ๋อ
คุณตุ้ยบอก blocking
ดีค่ะดีค่ะก็ จะเห็นความแตกต่างของสองคนอย่างชัดเจนแต่ว่า อย่าลืมว่าเราร้องเพลงเดียวกันเนาะ นะมันต้องช่วยเสริมซึ่งกันและกันเสริมซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆจนถึงข้างบน แค่นี้แหละ
เอาแม่ย่า
น้องนั้นสนุกแหละ
ไปแล้วไง ไปแล้ว ฉันงงไปแล้วอ่ะ
แม่ย่าบอก
แม่ย่า
ยังกำหมัดแน่นอยู่เลย
ต้องจบทีต้องจบ
ก็ดีฮะสนุกดี
เอาให้ชัดๆเป๊ะๆอ่ะเนาะถ้ามันพร้อมกันแล้วมันไปเล่นเวทีใหญ่ๆแล้วมันเป๊ะเนี่ยมันจะเจ๋งเป้งว่าแบบเฮ้ยทำงานกันโอ้โหเจ๋งเป้งคำโบราณมาก
จบไม่ดี
ชอบตอนที่เฟรมดูนาฬิกา
ซ้อมกันมาดี
เนี่ยดีแล้วก็เวลาที่เฟรมร้องชาชาก็หาเล่นเล่นกัน แล้วก็อย่างว่าช่องเสียงอย่างที่ครูรักบอก ให้มันรู้สึกว่า ร้องออกมาแล้วสนุก ไม่ใช่ว่าเก๊กอ่ะ ไม่ใช่ว่า meaning อาจจะเราต้องการคนหล่ออาจจะคิดว่าต้องทำเสียงหล่อ ไม่หล่อแบบทะลึ่ง
ทะเลนก็
ทะลึ่งได้แล้ว
ทะลึ่งทะลึ่ง
ใช่เสียงมันไม่
ได้
โอเคครับ
โอเคค่ะ ไป
ครับ
เอาละว่าเฮ้ย
มะนาวไม่มี